เลีอยวดีไหนเนาะปั่นไหมูเนีคือคือางนี้หุ่มต้องันั่น้่นคทำยาอิ่มเลยนี่ยเมื่อกี้ยากเข้ายากเข้าดองเมื่อกี้ชิมคำนึง ซิมคำนึ่จว่าไปจักเครื่องจักเครื่องเราล้างถ้วยเลยอิ่มอิ่มในตัวจะจะจะบุกินอะไรก็แต่นจ้ะลกมาแล้วิ่นโอ้นชวยอยู่เลอาส่งทาส่งทาไมล่ะ่งมาบ่บัตัวดีน้ำเพ ปอับ่ม้ตัวแต่เธอะไปจ้องมองมองโตโม่ห้องนะสี่คนนี่ยไปปับไปปับยังมาเพราะมันมันโมเหียนมันกันนำกันนเหยนเต้พูน่ะก็ยังยังจื้อกันอยู่อันอันั็ยังน้อยๆก็ยังจื้อกันอย่าจื้อสุดหลักเลยหลัเ มันมันเป็นพูดตัวเป็นยานใหม่เป็นยานนางรัดใช่ไหมานเพิ่มมันย่คนแล้วเมียนแอ่นหมู่ห้องชือห้องเพียงเนาะวตัวทืกออดเนาะบอดญานแม่ในขูบอกอะในขู่บอกอีนั่นอุการห้องรือว่าก็ห้องเปิดไปตังานนี่อหนกก็กอนห้องเปิดนึงไหมนะห้องเปิด้วนึ่งเราทางตีทางตีเ่ห้องแห้องแม่คือห้ับอ แล้วเอาลูกสาวไปเอาไม้อันนั้นห้องมันจะยืนอยู่เอเอญญเ,เราค้างเราค้างสันเยอเราเรายืนอยู่เราในครูี้้ให้กันลูกสาวอัน,นั้น่อลอน,นุบาออนออเราุปตอนแมาลงมัก็ตอนนันก,นก็เป็นงานกันเนาะเางานอืมงานมันจะระปีบุคลนยอืม

มากินเส้นกินนั้นหรือว่ากันสักคัวเนาะคัวกับพ่อเจ้าอือประเภทเอาอันแกงเนาะมันเลวกันแล้วตะกี้ยังน้อยนะแม่น่ะพ่อแม่กินยังกินนําได้หมดแกงผักแกงมีแกงนอแกงนงกินได้หมดเฮาเนี่ยกินได้มเตัวบ่กินมีอ่ะก็คือกิน เรากินแต่เรากินอาหารอาหาร <จะ S 2> แตกินกว๋วเนาะก็กินได้เนาะพักกินมีเลน้อยอันนี้ดี่ำเนาะตัวใช่จำใหม่เดี๋ยวนี้ระอว่าเขาดูยงกินเหมือกาไปอาหารอันมีไว้ยังมีประเภทมีนี่ก็ะของย้อนทิศทัวรลูกเลยไข่มีเนาะมันบอลเท่าไรไว้ดองไว้เด้อของใยทันใจครับแม่บายแม่ จำไม่ได้ไมัเ๋ลยมาทำไมมาซุดเห้าผันอยู่หกยูแหล่ยู้ท้งไปครับจำยันน่ะเนาะซอกป่ะทีนลินนี่ยฮูนี่เนาะไอลินไหม Cái mà họ đi là nó đi hù nói, hù nọ Nó dìa mừng coi, dìa mừng tìm thâu Nó nhìm Nó không bóc, nó không hết Nè nọ, không nhắc hết, nè, không nhắc hết Nó không nhìn rõ ràng Nó không nhìn rõ ràng Nó không nhìn rõ ràng Nó không

คุณมาเจ้าเงียบบุญบริ<ญ>บการดีขนาดพอตัวเรามาค่าให้เราห้เราซ่องซ้ำเลยเราไปเราไปจีให้นน่ทีเรามาให้<บ><ญ>ไปค่าค่าประจำลดบ้าง Nó buồn anh Ừ mừng mình mừng sao mà mừng mừng bấm mình mừng นี่อันนี้โบแบงไปพุ่นแดดหน่อยเขาก็มากะกินนิดนี่นี่เอาตัวอันซินซ้ำชันี่อือเฮยพวกกินแล้วสิเจียบเจีย พอจะไปนั้นรู้ำเมืองพอจะเป็น้ำเมืองโัวห้าเหล่าไม่เจออะไรเทามา Các bạn hãy đăng kí áo dài